ต่อเลย ต้มยำกุ้งก็มาแล้ว ต้มยำกุ้ง ร้อนๆ ทุกคนค่ะ
แล้วเราจะหยิบยังไงอ่ะ
อ่ะ ขยับมาสิคะ อ่ะ นั่นไง เออ ได้อยู่
แซ่บ
ผัดไทย กินเข้าไปเนาะ อิ่มๆ
อร่อยมาก
โดนๆ
นี่อร่อยมากพี่โน่
I don't like sour. I don't like.
Not sour. Sweet.
แล้วว่ามันส้ม
Yeah.
หืม
Sour.
Not sour too much.
Not sour too much.
นุ้ย สติ๊กอร่อย
นี่ sour.
ชิมก่อน
หวานมาก อร่อย
อร่อย
ไม่ได้เปรี้ยว แต่อร่อย
สุดยอดเลย ซดน้ำมันฮ้อนทุกคน
อร่อยมาก
มาร้านนี้หลายเทื่อแล้ว มายามใดมาแต่ร้านนี้แหละ
ร้านนี้อร่อย ขอน้ำซุปนะ
ซดเลย เข้มข้นมาก
กินกับข้าวผัดโคตรอร่อย
เป็น เขาใส่น้ำ ใส่นมสดนะจ๊ะ กลมกล่อมดีแฮง แซ่บอยู่ ซดฮ้อนๆ นะจ๊ะ นุ้ย นี่ไงกุ้งลูก
เขาใส่กุ้งมาละแปดตัว
ใหญ่แล้วบ่กินแล้วว่ามันส้ม ส้มปกติค่ะ
ส้มปกติเพราะว่า
ผัดไทยก็แซ่บ กินฮ้อนๆ ถ้าเย็นแล้ว เย็นแล้วก็บ่ปานใดเนาะจ้ะเนาะ แซ่บพี่น้อง อาหารฮ้อนๆ
กุ้งเยอะ
ซดน้ำซุปจักหน่อย
กุ้งเยอะมากเลย
เขาให้เยอะไงร้านนี้
วันละ 10 ตัว แปดตัว
อร่อยนะลูก อื้อหือ สดฮ้อนๆ แซ่บ
เอา เดี๋ยวเอาไปจ้ำก่อน เอากุ้งผัดกะเพราก็ไปจ้ำก็ได้